ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถาม ในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย หลังจากที่รายการของเราได้ทำการพยากรณ์ภาคพิเศษ คือดาวใหญ่ยกย้ายราศีไป2ดวง นั่นคือราหูและพฤหัสและดาวเสาร์วิปริตข้ามราศีไปอีก1ดวง จึงใช้เวลาพยากรณ์เรื่องนี้ไปถึง3เดือนกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะกลับมาเป็นวาระของการพยากรณ์ทั่วไป คือการดูดาวจรว่าจะส่งผลกระทบต่อลัคนาราศีของเราว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในตอนนี้เราจะมาดูเนื้อหาของการพยากรณ์กัน ในการพยากรณ์ของคลิปนี้มีหัวข้อหลักๆ ซึ่งประกอบด้วย 1. ช่วงเวลาที่เราจะทำการพยากรณ์ 2. การโคจรวิปริตของดวงดาว 3. การดูดาวจรกับเรือนลัคนา 4. ดาวจรได้ลักษณะพิเศษ และ 5. พยากรณ์เรื่องที่สนใจ ได้แก่เรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรักนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะพยากรณ์กันในวันนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ในวันนี้ช่วงนี้จะมีดาวพุธยกย้ายราศีเพียงดวงเดียว คือวันที่ 23 มิถุนายน 2568 และที่พูดมานี้ยังไม่นับดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆ 2 วันครึ่ง เราจะตัดไปไม่นับนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนที่จะทำการพยากรณ์ มีดาวเดินผิดปกติอยู่ 2 ดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเดินเสริฐหรือว่าเดินเร็ว ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ตกช่องใดจะช่วยเหลือเรื่องนั้น และด้วยความที่พฤหัสเดินเร็ว จึงหมายถึงว่าถ้าผู้ใหญ่มาช่วยเราก็ต้องรีบรับการช่วยเหลือนั้นให้เร็ว ถ้าหากชักช้าก็จะเสียโอกาสไม่ทันการนั่นเอง แต่ถ้าหากพฤหัสของใครตกช่องเบียน เช่น อริมรณะวินาศะ ที่หมายถึงผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือ เมื่อดาวเดินเสริฐก็คือผู้ใหญ่จะเมินเราไม่นาน เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาช่วย เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวที่ไม่ค่อยให้โทษนะครับ ดาวดวงต่อมาที่เดินวิปริตก็คือ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์วิปริตเข้าสู่ราศีมีน ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เรื่องดาวเสาร์วิปริตนี้ถือว่าทายดีได้ยาก ทีมงานได้ทำการพยากรณ์ไว้โดยละเอียดในคลิปตาณฑวะดาราจรชุดที่ 54 ที่ออกอากาศไปเมื่อเดือนที่แล้ว ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมกันได้นะครับ
คำพยากรณ์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภวันที่ 16 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม ราหูเด่นได้องค์เกณฑ์นะคะ ความสามารถล้นๆเลยช่วงนี้มีแต่ความสำเร็จ และราหูได้ 368 เป็นก๊กโจร มีแรงช่วยมาจากหุ้นส่วน คนสนิทคนรักหรือแดนไกลต่างประเทศนะคะ ผนวกกันทำให้การงานดีสำเร็จแบบโลดโผนรวดเร็ว ทำสิ่งใดมีความคล่องตัว หากินง่ายหากินคล่องได้เงินได้ทอง เพราะว่า 38 คู่ธาตุลม เป็นหัวท้ายของเสี้ยวจันทร์ การเงินดีนะคะ 456 ได้ก๊กเศรษฐี ทำการค้าการลงทุนจะมีกำไร หามาได้และใช้จ่ายไปอย่างฟุ่มเฟือย ความรักช่วยหนุนให้สิ่งที่เรามุ่งมั่นพยายามได้ประสบความสำเร็จค่ะ ในตอนนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ตามตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาว เพื่อดูว่าดาวจรเข้ามาในเรือนชะตาแล้วส่งผลกับเราอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎภพที่1เป็นภพตนุเรื่องวาสนาหรือตนเอง มีมฤตยูโคจรปกติกุมลัคนา ก็ยังคงเป็นความวิปริตอาเพศเคราะห์กรรมนะคะ เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ อาจจะป่วยเรื้อรังด้วยโรคที่รักษาไม่ได้ แนะนำให้ไปทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับดาวมฤตยู คือทำบุญให้โรงพยาบาล บริจาคโลงศพทำนองนี้นะคะ ต่อมาภพที่2กระดุมพระการเงินมีดาวถึง3ดวงอาทิตย์พุธพฤหัสเราก็มาไล่ดูกันนะคะอาทิตย์ได้ราชาโชคตกกระดุมพระจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ออกงานสังสรรค์สิ่งประดับบารมีต่างๆ พวกนี้ก็จะซื้อหาเข้ามา พุธได้เกษตร โคจรปกติตกกระดุมพระ 16-22 มิถุนายน มีเรื่องต้องพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินพฤหัสได้ทำเนียบประโคจรเสริฐตกกระดุมพระ ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือเราเรื่องเงินเงินทองทองพอรวมกัน 1-4 ตกกระดุมพระนะคะ 16-22 มิถุนามีเอกสารสัญญา มีเรื่องเกี่ยวกับต้องเซ็นเอกสารในเรื่องเงินทองทรัพย์สินพอ 15 ตกกระดุมพระ ผู้ใหญ่จะให้โอกาสดีๆในเรื่องเงินเรื่องทอง 45 ตกกระดุมพระนะคะ 16-22 มิถุนาจะมีสติสัมปชัญญะดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องเงินทองเข้ามานี่ตั้งสติเก่งคิดก่อนทำ ต่อมาภพที่3นะคะ สหัชชะเรื่องเพื่อนพี่น้องและสิ่งแวดล้อมมีดาวเกตตกสหัชชะ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะไปร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องหรือคนรอบๆตัวเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น แล้วดาวพุธยกเข้ามานะคะในวันที่ 23 ทำให้มีดาวพุธตกสหัชชะ 23 ถึง 30 มิถุนาเจ้าชะตาจะมีเรื่องพูดคุยเจรจากับพี่น้องหรือเพื่อนๆ แล้วก็มี 94 นะคะ ตกสหัชชะ เพราะว่าดาวพุธยกเข้ามานั่นเอง 94 นี้เป็นคู่วาทศิลป์นะคะ จะพูดคุยเจรจาการโน้มน้าวให้ยอมตามโดยใช้วาทศิลป์และส่งผลดีซะด้วย ต่อมาภพที่ 4 พันธุนะคะ ความพยายามและบ้านช่องที่อยู่อาศัยมีดาวอังคาร ก็ทำนายว่าเจ้าชะตานะคะ พยายามจะลงมือทำพยายามจะเดินทาง หรือถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็หมายความว่าต้องทำบางอย่างที่อยู่ในบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะ ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ต่อมาภพที่5ถึง9ว่างนะคะ ไม่มีดาวแล้วก็ไปภพที่ 10 เลยเป็นกัมมะเรื่องการงานสิ่งที่ต้องกระทำมีราหูได้ทำเนียบเกษตรปกิณโชคตกกัมมะ เจ้าชะตาจึงวุ่นวายในเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้บ้างานบ้าเรียน ปัญหาเรื่องงานเรื่องเรียนจะมีเข้ามาให้แก้ไข ดาวจรตกภพกัมมะของพฤษภได้องค์เกณฑ์นะคะ เป็นปัสสาวทศตำรากล่าวว่า ราหูกินทางอาสาที่สัง มีคุณและยศวิเศษหาคนเสมอบ่มิได้ก็คือรัดมากนะคะ การงานของคนราศีพฤษภจึงดีมาก สามารถสร้างคุณประโยชน์ มีเกียรติยศ มีคนยอมรับ และมีความสามารถที่คนเทียบได้ยากค่ะ ต่อมานะคะภพ 11 ลาภะเป็นลาภผลความสำเร็จ อันนี้มีดาวเสาร์โคจรวิปริตก็ทำนายว่ามีความทุกข์ความเครียดนะคะ เมื่อคิดถึงความสำเร็จ รู้สึกว่าต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยใจเหน็ดเหนื่อยกาย กว่าจะสำเร็จแต่ละอย่างรู้สึกมันยากเย็นเหลือเกิน ต่อมาภพที่ 12 วินาศะเป็นความพินาศเสียหายพังทลาย มีดาวศุกร์โคจรปกติมาตกวินาศ เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่นึกถึงแต่เรื่องสูญเสียไปแล้วนะคะ คิดเสียดายเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะไรทำนองนี้ค่ะ การพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวก็ครบทั้ง 12 เรือนชะตาตามที่กล่าวมานะคะ
เรื่องดาวจรได้ลักษณะพิเศษในช่วงเวลาที่เราทำการพยากรณ์ดวงดาวที่เรียงร้อยต่อกันโดยที่ไม่มีราศีช่องว่างอยู่ขั้นกลางเราจะเรียกลักษณะพิเศษนี้ว่าดาวจรที่ได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์บางตำราก็เรียกว่าจันตรีลักษณะเช่นนี้เกิดไม่ค่อยบ่อยนักดวงดาวจะส่งกำลังต่อเนื่องกันจึงมีกำลังกล้าแข็งส่วนสำคัญของดาวเสี้ยวจันทร์นั้นคือหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์ว่าเป็นภพใดช่องใดและดาวอะไรถ้าหากเราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่าหัวของเสี้ยวจันทร์นั้นมีดาวอังคารที่ราศีสิงห์และท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นมีดาวราหูที่ราศีกุมคู่อังคารกับราหูนั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุลมจะส่งผลให้เกิดลมพายุและสำหรับบุคคลจะทำให้เกิดความเป็นคนเจ้าอารมณ์มีอานุภาพสูงดาวคู่38นั้นถือว่าเป็นคู่ทำมาหากินเพราะว่าอังคารถือว่าเป็นดาวที่หยิบจับทำอะไรก็ได้และดาวราหูก็เป็นดาวที่มีไหวพริบดีแก้ไขปัญหาเก่งทำให้มีความคล่องตัว ทำสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง และส่งผลให้เกิดความต้องการสูงอีกด้วย เมื่อดูหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์กันไปแล้ว ในฐานะนักพยากรณ์ก็อดไม่ได้ที่จะต้องเตือนว่าควรระวังราหูในราศีกุม เพราะราหูเป็นดาวธาตุลม และราศีกุมก็เป็นราศีธาตุลม นอกจากนี้ยังมีดาวอังคารที่เป็นดาวธาตุลมที่ราศีสิงห์เล็งไปสู่ดาวราหูอีกหนึ่งดวง ส่งเสริมให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับลมที่แรงแข็งกล้า ทั้งลมภายนอกและลมภายใน ลมภายนอกนั้นจะทำให้เกิดพายุหรือวาตภัย ส่วนลมภายในนั้นหมายถึงโรคลมในร่างกายต่างๆ อาจจะก่อให้เกิดโรคภัยขึ้นมาได้
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภหัวของเสี้ยวจันทร์คือดาวอังคารอยู่ภพพันธุ ท้ายของเสี้ยวจันทร์คือดาวราหูที่ภพกัมมะ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาตกอยู่ในสภาพที่ถูกชักนำไปด้วยคนทั้งบ้าน หรือความมุ่งมั่นพยายามของตัวเอง และมีการงานหรือสิ่งที่ต้องกระทำเป็นตัวผลักดันทำให้เกิดการขยับขยายการเดินทาง การลงมือทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้การงานที่มุ่งมั่นนั้นได้ประสบความสำเร็จสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับคนราศีพฤษภก็คือคู่ธาตุลมในภพพันธุและกัมมะ ก็คืออาจจะเกิดภัยเรื่องลมที่บ้านที่อยู่อาศัยและที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นโรคภัยต่างๆเกี่ยวกับลมหมายถึงลมพิษลมตีขึ้นเป็นลมหมดสติลมชักจะเกิดขึ้นกับญาติหรือคนทางบ้านหรือเพื่อนในที่ทำงานก็เป็นไปได้ในตอนนี้เราจะมาพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจนะคะก็คือวาสนาการงานการเงินความรักนะคะเรื่องแรกเราก็จะดูเรื่องวาสนากันก่อนเรื่องวาสนาหรือเรื่องตัวของเราเราก็จะดูได้ที่ลัคนานั่นเองสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภดาวที่ส่งผลถึงลัคนาคือดาวมฤตยูนะคะทำให้มีเรื่องใหญ่ๆมีความเปลี่ยนแปลงอาเพศวิปริตทั้งกายและใจนะคะระวังการเจ็บป่วยเรื้อรังด้วยโรคที่มองไม่เห็นควรหมั่นไปทำบุญให้คนเจ็บคนตายบ่อยๆก็จะช่วยให้ดีขึ้นนะคะนอกจากมฤตยูแล้วก็มีราหูจรมาได้องค์เกณฑ์นะคะไม่ได้ร้ายไปหมดมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยเจ้าชะตาจะมีความตื่นตัวในเรื่องงานมีความสามารถพิเศษเก่งกาจหาคนเทียบได้ยากค่ะเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องงานเราก็มาดูภพการงานหรือเรียกว่าภพกัมมะภพกัมมะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภราหูจรเข้าภพกัมมะได้องค์เกณฑ์ที่บอกไปแล้วนะคะส่งผลดีในเรื่องงานช่วงนี้บ้างงานบ้าเรียนมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขแต่ก็สามารถทำได้ดีเพราะว่ามีไหวพริบปฏิภาณแบบราหูพอดูดาวที่โยกถึงราหูในภพกัมมะก็จะเห็นอังคารเล็งเป็นคู่ธาตุลมการงานก็เลยคล่องตัวหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จไปหมดได้เงินได้ทองมีอานุภาพมากทำงานเหมือนพายุเลยใครขวางไม่ได้ใครห้ามไม่ฟังเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักแล้วก็มีดาวศุกร์ที่ภพวินาศมาโยกหน้าราหูนะคะทำนายได้ว่าการงานเนี่ยจะต้องมีการปรึกษาหารือกับต่างประเทศแน่เลยแล้วพอดูภาพรวมนะคะเราก็จะเห็นว่าส 3 6 7 8 นะคะโยกถึงการตามรูปเลยโดยมีราหูภพกัมมะเป็น center การงานจึงโลดโผนทำงานลัดขั้นตอนฉกฉวยโอกาสนะคะจะมีการใช้เล่ห์กลเรื่องใต้โต๊ะใต้ดินมีการวิ่งเต้นเส้นสายพลิกสถานการณ์เรื่องงานเนี่ยหน้ามือเป็นหลังมือในชั่วข้ามคืนเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองแล้วนะคะเรื่องเงินแล้วก็ดูภพกดุมภะนะคะเพราะว่ากดุมภะแปลว่าเงินสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภมีดาว3ดวงในภพกดุมภะคืออาทิตย์พุธพฤหัสเดินเสริฐดวงเดียวก็มาไล่ดูทีละดาวก่อนนะคะอาทิตย์เนี่ยทำให้ทรัพย์ร้อนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปงานสังสรรค์ซื้อของฟุ่มเฟือยของประดับบารมีพวกนี้นะคะใช้จ่ายไปเพื่อการเข้าสังคมต่อมาดาวพุธเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ามีการเจรจามีสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองต่อมาคือดาวพฤหัสจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินพฤหัสเสริฐคือช่วยแบบรีบๆเร็วๆต้องรีบคว้าโอกาสไว้ถึงจะได้ต่อมานะคะมีดาวศุกร์ยกหลังภพการเงินนะคะศุกร์มาจากวินาศะแล้วก็มีอังคารโยกหน้ามาจากภพพันธุดูรวมๆแล้วได้ก๊กเศรษฐี456ที่ภพการเงินทายก่อนเลยว่าการเงินดีค้าขายมีกำไรเป็นเศรษฐีและมูดูดาวคู่ที่เหลือนะคะ1 3นะคะจาก4 5 6นะคะก็เหลือ1 3เป็นคู่ศัตรูก็ทำนายว่าพอได้เงินมาแล้วก็จะต้องเสียเงินเสียทองใช้จ่ายไปเพื่อสังคมหรือการเดินทางท่องเที่ยวหรือเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆค่ะต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เรื่องความรักนะคะความรักเราก็ดูที่ภพปัตตนิภพปัตตนิเป็นภพคู่ครองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภไม่มีดาวจรที่ภพปัตตนิเราก็มาพิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรคือดาวอังคารจรไปเข้าภพพันธุเป็นหัวของเสี้ยวจันทร์ซะด้วยความรักในช่วงนี้จึงมีบทบาทเป็นสิ่งที่ชักนำเราคนรักคนสนิทนะคะช่วงนี้มีผลอย่างมากในความมุ่งมั่นพยายามของเราและความมุ่งมั่นที่เกิดจากความรักนี้ส่งผลดีแบบเสี้ยวจันทร์ก็คือการงานที่มุ่งมั่นจะคล่องตัวและมีความสำเร็จค่ะ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับช่วงเดือนครึ่งเดือนมิถุนายน 2568 ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆรายการ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดี มีความสุข และขอจบการพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ